รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
สิงห์บุรี สมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดสิงห์บุรี สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรี ร่วมกับห้าง top plaza สิงห์บุรีได้จัดกิจกรรมสอนชงเครื่องดื่มให้กับผู้ที่สนใจในเขตพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีและใกล้เคียง มาร่วมกิจกรรมเรียนสอนชงเครื่องดื่มจำนวน 40 คน โดยมีนายพิพัฒน์คำพาพันธ์อายุ 55 ปี อยู่บ้านเลขที่ 41/3 หมู่ที่ 1 ตำบลทองเอนอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเปิดร้านขายมากว่า 11 ปี เจ้าของร้านเตือนใจกาแฟ มาเป็นวิทยากรสอนชงเครื่องดื่ม มามากกว่า 30 เมนู เช่นกาแฟโบราณ โอเลี้ยง โอเลี้ยงยกล้อ ชานม ชามะนาว ชาดำเย็น นมสดเย็น บวยน้ำผึ้งมะนาว น้ำผึ้งมะนาวโซดา ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากผู้ที่เข้ามาร่วมเรียนกันจำนวนมาก เพราะสามารถที่จะนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมได้ และมีคุณครูจากหลากหลายโรงเรียน เช่นโรงเรียนอนุบาล เทศบาล 3 คมรวมมิตร มาร่วมเรียนด้วย เพื่อจะนำไปสอนให้กับเด็กๆ นักเรียนในโรงเรียนของตนเอง ทางผู้จัดการนาง อรพันธ์รักถนอม หวังว่าจะจัดกิจกรรมการเรียนชงเครื่องดื่ม ครั้งนี้จะเป็นประโยชน์สร้างอาชีพสร้างรายได้กับผู้ที่มาเรียนไม่มากก็น้อย ซึ่งแต่ละคนที่ได้มาชิมในฝีมือของวิทยากรที่มาสอนชงบอกว่ารสชาติดีอร่อย ซึ่งการเข้ามาเรียนครั้งนี้ถือว่าจะเป็นการต่อยอดในการสร้างอาชีพให้กับชาวบ้าน และผู้ที่ไม่มีงานทำในช่วงนี้สามารถไปต่อยอด เปิดร้านกาแฟเล็กๆ ในหมู่บ้านหรือในชุมชน สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้ เนื่องจากเป็นวิธีที่สามารถลงทุนไม่มาก แต่ว่าสามารถสร้างรายได้ สร้างอาชีพ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดี ซึ่งกิจกรรมดีๆ อย่างนี้จังหวัดสิงห์บุรีจะจัดส่งเสริมให้กับ กลุ่มผู้มีรายได้น้อยหรือกลุ่มไม่มีอาชีพ ได้มีอาชีพเสริมโดยจะหาวิทยากรมาสอนให้กับผู้ที่สนใจ